สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาพับริบบิ้นติดกล่องของขวัญกันอีกค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะทำริบบิ้นในลักษณะแบบนี้ สวยมากๆเลยค่ะ สีก็ละมุนมากๆ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ค่ะ เราก็ใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 นะคะ สีชมพูจะมีความยาวอยู่ที่ 35 เซนติเมตร และก็สีเขียวจะอยู่ที่ 30 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ยังมีของที่เราเอาไว้ตกแต่งนะคะ ก็จะเป็นโบสีทอง และอุปกรณ์ของเราก็มีกรรไกรและเทปกาวสองหน้าค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เราจะเริ่มจากริบบิ้นสีเขียวนะคะ ริบบิ้นสีเขียวจะนำมาพับไขว้กันแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ไขว้ให้เป็นโบ ที่จะเป็นลักษณะแบบนี้ เราจะไขว้ลึกๆหน่อยค่ะ นี่นะคะ กระเถิบเข้ามา และตรงที่เป็นหางนี้พยายามอย่ากางมากค่ะ พยายามกางชิดๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำเอาเทปกาวสองหน้าค่ะมาแปะนะคะ จะแปะใต้โบตรงนี้ ให้เรากะเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็แปะเทปกาวสองหน้า จากนั้นก็นำเอาโบมาแปะไขว้กันค่ะพอติดเสร็จนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะนำเอากรรไกรค่ะ มาตัดปลาย เราจะตัดปลายในทรงท่านี้นะคะ ก็จะได้ตัวของริบบิ้นสีเขียวแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำริบบิ้นสีชมพูกันค่ะ เวลาเราพับนะคะ ก็จะพับคล้ายๆกับสีเขียว แต่เราจะพับสองมุม ตอนนี้เราทำมุมซ้ายก่อนค่ะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เอาอีกทีหนึ่ง เหมือนกับที่ทำสีเขียวอะค่ะ หมุนริบบิ้นมาแบบนี้นะคะ ทางขวามือก็หมุนเข้าไปค่ะ เขาก็จะไปชนกัน แต่ตอนนี้ตรงปลายก็จะไม่เท่ากันให้เราขยับค่ะ ค่อยๆจัดนะคะ ให้เขาเท่ากัน ก็จะได้โบแบบนี้ แล้วเอาปลายนะคะ ไขว้กันค่ะ ก็จะเป็นลักษณะของรูปโบแล้ว พอจัดโบสวยเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะติดด้วยเทปกาวสองหน้ากันค่ะ โดยจะติดจากข้างหลังก่อนค่ะ จับไว้ให้มั่นนะคะ แล้วก็กะให้ตรงจุดแบบนี้ค่ะ ดูจุดของเขาไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะแปะเทปกาวสองหน้าเข้ากับริบบิ้นข้างหลังนี้ ทีนี้ก็แปะเลยค่ะ เวลาที่แปะนะคะให้เรากะ เอาไว้นะคะว่าปลายของริบบิ้นต้องกางออกมา อันนี้ มันกางน้อยไปนะคะ เดี๋ยวขอ ดึงออกมาแล้วก็แกะใหม่ แล้วก็ กะ อีกทีให้เขา เนี่ยค่ะ ให้เขากว้างขึ้น แบบนี้นะคะ พอสวยงามแล้วทีนี้ เราก็จะมาแปะ ตรงกลางกันค่ะ ซึ่งเป็นตรงนี้นะคะ ซึ่งไม่ยากแล้ว ทีนี้นะคะ เราก็กะตรงกลางให้สวยแล้วก็กดลงไปเลยค่ะ ก็จะได้โบสีชมพูแบบนี้นะคะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาโบสีชมพูและก็โบสีเขียวมาประกอบร่างกันค่ะ ก็แปะเทปกาวสองหน้าตรงกลางนี้ แล้วก็นำเอา โบสีเขียวค่ะ มาวางไว้ตรงกลาง จากนั้นนะคะก็จะนำเอาโบสีทองค่ะ มาประดับตรงกลางให้โบของเราดู สวยและหรูขึ้นค่ะ นี่นะคะ สวยงามแล้ว เดี๋ยวก็จะนำเอากรรไกรนะคะ มาตัดตรงโบสีชมพูค่ะให้เท่ากัน เราก็จะได้ โบสีชมพูเขียวนะคะ มีความสวยละมุน และก็ทำไม่ยากด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ